ทีนี้เดี๋ยวเรามาแล่ในเรื่องของการรับฟังนโยบายนะคะของกรมประชาสัมพันธ์เรากันมั่งค่ะโดยคณะผู้บริหารข้าราชการกรมประชาสัมพันธ์สำนัก สังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขต5นะคะก็ได้มีการเข้าร่วมกิจกรรมการประชุมสื่อสารสร้างความเข้าใจและการรับมอบนโยบายจากรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ โดยวันที่3พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะนางสุดฤทัยเลิศเกษมรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ค่ะได้ร่วมกิจกรรมประชุมสัมมนาสื่อสารสร้างความเข้าใจและการรับมอบนโยบายจากดร.พวงแพทย์ชุนละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่อาคารหอประชุมกรมประชาสัมพันธ์ชั้น3สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยและก็ให้ข้าราชการสังกัดกรมประชาสัมพันธ์ทุกจังหวัดเนี่ยแหละค่ะได้เข้าร่วมประชุมผ่านระบบ conference กันทั้งนี้ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีหรือว่า NBT เราค่ะนำโดยนายสุภพงษ์ชาวแหลนผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต5พร้อมด้วยคณะผู้บริหารประชาสัมพันธ์จังหวัดและก็เจ้าหน้าที่ข้าราชการกรมประชาสัมพันธ์สังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขต5ทาง7จังหวัดภาคใต้ตอนบนค่ะก็มีจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชภูเก็ตกระบี่ชุมพรระนองพังงาเข้ารวมประชุมกันอย่างพร้อมเพรียงค่ะ
ครับการประชุมนะครับนางสุดฤทัยเลิศเกษมรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ได้กล่าวต้อนรับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะครับและก็ชี้แจงว่ากรมประชาสัมพันธ์ เป็นกรมที่ทำงานกับทุกฝ่ายทุกกระทรวงเป็นสะพานเชื่อมโยงข้อมูลข่าวสารระหว่างรัฐบาลกับประชาชนรับฟังปัญหาและข้อเสนอแนะของประชาชนส่งผ่านไปถึงรัฐบาลทางนี้กรมประชาสัมพันธ์พร้อมจะผลึกกำลังรับนโยบายขับเคลื่อนการประชาสัมพันธ์เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของกรมประชาสัมพันธ์และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศด้านดร.พวงเพชรชุนละเอียดนะครับท่านก็บอกว่าในปัจจุบันเนี่ยโลกมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วก็ขอความร่วมมือเน้นย้ำข้าราชการกรมประชาสัมพันธ์ทุกคนช่วยกันติดตามบูรณาการงานด้านการข่าวการใช้สื่อไม่อยู่ตลอดเวลาเพื่อจะนำมาพัฒนากรมประชาสัมพันธ์ให้มีความรวดเร็วถูกต้องน่าเชื่อถือตลอดจนสามารถเข้าถึงประชาชนได้ทุกกลุ่มเป้าหมายนั่นเองนะครับนะ
ค่ะ
ก็เป็นนโยบายหลักนะครับโดยเฉพาะสื่อสมัยใหม่ครับน้องยิ่งออมในปัจจุบันนะ
อืม ใช่แล้วค่ะ